เอาละครับไปที่นครศรีธรรมราชนะครับกรณีที่ม่ายสาววัยสามสิบเก้าปี ไปคบหากับ หนุ่มคนหนึ่งนะเป็นหนุ่มสูงวัยนะครับแล้วปรากฏว่าภรรยาของเขาเนี่ยจับได้นะฮะโดยการตาม
ค่ะ
จี พี เอส ไป
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเหตุทะเลาะวิวาทกันคือตามข่าวก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ามีคลิปภาพออกมานะฮะก็จะเห็นนะฮะว่าอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งภรรยาเนี่ย ตะโกนบอกว่ามึงจำหน้ากูเอาไว้นะ
ค่ะ
จำเอาไว้นะพอหลังจากนั้นเนี่ยได้มีการนำตัวหญิงม่ายคนนั้นเนี่ยนะฮะที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะครับเขาอ้างอย่างนั้นนะฮะนำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุดหญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ ล่าสุดหญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ จากกรณีนางจิราวัลย์นะฮะอายุสามสิบเก้าปีที่เป็นแม่ม่ายแล้วก็มีนายไพบูลย์นะครับอายุหกสิบห้าปีอาชีพผู้รับเหมาก่อสร้างมาติดพันนะครับแล้วปรากฏว่าไปถูกภรรยาที่ชื่อว่านางแข้งเนี่ยจับได้จึงพาลูกๆเนี่ยมารุมทำร้ายร่างกายนางจิรวรรณจนกระทั่งกะโหลกร้าวแล้วก็จับแก้ผ้าประจานพร้อมกับใช้ไม้กวาดเนี่ยนะฮะแทงที่อวัยวะเพศจนฉีกขาดแผลติดเชื้อ เหตุนี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือเราได้ฟังมาจากมุมของลูกสาวของคุณจิรวรรณที่เขาออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม เนี่ยนะครับ ล่าสุดนะฮะอย่างที่บอกไปครับนางจิรวรรณนั้นเสียชีวิตแล้วนะฮะที่โรงพยาบาลเอ่อเป็นโรงพยาบาล มหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ เสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยมีบรรดาญาติญาติของผู้ตายหลายสิบคนครับเดินทางมาพร้อมกับพนักงานสอบสวนที่สภ.พระพรหมซึ่งเป็นเจ้าของคดีนี้นะฮะแล้วก็มีพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเจ้าของพื้นที่เพื่อร่วมกันชันสูตรศพร่วมกับแพทย์นะฮะโดยญาติญาติเนี่ยยังติดใจประเด็นของอวัยวะเพศนะครับรวมถึงสภาพภายในช่องคลอดว่า มันมีอะไรมีปัญหาจริงหรือเปล่า เนี่ยนะครับคือทั้งหมดเนี่ยเป็นสาเหตุการเสียชีวิตหรือไม่นะฮะ เนื่องจากก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับที่บอกว่าเป็นเมียหลวงเนี่ยแหละฮะออกมายืนยันผ่านสื่อนะครับว่า พวกเธอนั้นไม่ได้ใช้ด้ามไม้กวาดเนี่ยไปหลุงเขาใช้คำว่าหลุงนะฮะ
อืม
คือเหมือนกับไปไปแทงก็ไปที่อวัยวะเพศเนี่ยนะฮะ โดยญาติเนี่ยนะครับพยายามขอให้คุณหมอเนี่ยผ่าชันสูตรพลิกศพซะก่อนว่าอวัยวะเพศที่ติดเชื้อเนี่ยเกิดจากไม้แทงจริงหรือเปล่า เนี่ยนะฮะปรากฏว่า ในโรงพยาบาลนะครับก็มีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกันเนื่องจากทางญาติญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็เดินทางที่โรงพยาบาลแล้วพยายามยื้อแย่งศพกัน
อืม
นะฮะคือฝั่งหนึ่งเนี่ยก็มาจากทางทุ่งสง นะฮะก็บอกว่าเป็นญาติญาติแล้วก็มากันเป็นสิบคนนะคุณผู้ชมครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือน้องแหวนน้องแหวนเนี่ยก็คือเป็นลูกสาวที่ดูแลอยู่ตลอดเวลาในระหว่างที่แม่เนี่ยเจ็บป่วยทางฝั่งทุ่งสงน้องหวานเอ่อน้องน้องแหวนบอกว่าไม่เคยมาเยี่ยมเลยไม่เคยมาดูแลดูดีเลยแต่พอแม่ตายปุ๊บเนี่ยจะมาเอาศพแม่ไป
ค่ะ อืม
เนี่ยนะครับปรากฏล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คงจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการชันสูตรพลิกศพอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พ่อของน้องแหวนซึ่งเป็นอดีตของสามีคนตายเนี่ยนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็จะเอาศพของอดีตภรรยาเนี่ยนะฮะตั้งบำเพ็ญกุศลเนี่ยครับที่ที่ตรงจุดพื้นที่ที่เขาเห็นสมควร
ค่ะ
นะฮะคือจะไม่ให้ปล่อยไปที่ทุ่งสง
อืม
นี่ว่าอย่างนั้นนะครับ เอาลองฟังเสียงอดีตสามีดูครับ
เป็นรู้สึกปั่นปลื้มมากอะหลังจากที่รู้ข่าวว่า ภรรยาเสียชีวิต
มันก็คือเป็นปกติพอเราเลิกกันมานานแล้วไม่มีความผูกพันให้พอเราอืมมันจะเกินไปและมันเกินไป
การที่จะรับผิดชอบตรงนี้ค่อยลูกเป็นคนดำเนินการหรือยังไงอ่ะ
ให้ลูกเป็นคนทำกันแต่ว่า ไม่อยากรู้พอเราเลิกกันแล้วแต่ให้ลูกดำเนินคดีต่อไปของมัน
อืม
ข้องแม่ของลูกก็มันต้องต้องต้องรักกันอยู่วันแต่พอ กับแม่เลิกกันได้แต่ลูกใช่เลือดมันเลิกกันไม่ได้ไหม
เนี่ยนะครับ
อืม
คืออันนี้เป็นประเด็นทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นแล้วก็เราฟังมาจากมุมมุมหนึ่งคือมุมของลูกสาวแล้วก็สภาพของคลิปวิดีโอที่หลุดออกมานะฮะว่ามีคนเนี่ยบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่อ่ะเดี๋ยวลองฟังอันนี้นะฮะมึงไม่บอกนะมึงจำหน้ากูไว้เลยอ่ะฟังดู
เห็นสิ่งนี้ มึงอย่างงูยังมีบุญอยู่นะ ไม่ได้มึงหนักหน้าได้มึงหนักหน้า อย่าได้มึงหนักหน้า
ก็คือคนที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงอยู่เนี่ยนะฮะชื่อว่านางแข้ง นางแข้งเนี่ยนะครับก็คือเป็นภรรยานะฮะของนายไพบูลย์คำแพงดีนะฮะ ส่วนนางแข้งเนี่ยชื่อว่ายุพาสุขทอง นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคำถามมาว่าเอ๊ะสองคนเนี้ย
อืม
เขาเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายไหมเพราะทางฝั่งของลูกสาวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่น่าจะใช่
ค่ะ
เพราะว่าตัวของคุณไพบูลย์เนี่ยนะฮะก็น่าจะมีเมียมาแล้วหลายพื้นที่ แล้วก็มีเมียอยู่ทางเหนือ แล้วก็มาได้เมียเป็นแม่ม่ายนะฮะที่ชื่อว่าแข้งยุพาเนี่ยที่นคร
อืม
ปรากฏล่าสุดเนี่ยเขาส่งเป็นใบสำคัญการสมรสหรือทะเบียนสมรสมาที่ช่องสามแล้วนะฮะ
อืม
ว่าตกลงคู่นี้เขาเป็นผัวเมียกันจริงๆ
ค่ะ
อ่ะเนี่ยให้ดูอ่ะคุณหมวย
อืม เนี่ยนะคะใบสำคัญการสมรส ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับว่าตกลงคือเขาเป็นผัวเมียจริงๆแล้วมีหลวงเนี่ยก็ไปตามหาสามี
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอเรื่องราวนี้เกิดขึ้นทีนี้ประเด็นต่อมาอันนี้คือแยกกันนะฮะแยกกันก่อนอันนี้คือสามีภรรยาถูกต้องแล้วแต่แยกกันว่าสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ทางฝั่งของนางแข้งและลูกๆเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
อืม
เรื่องทั้งหมดที่บอกคือเขาเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุนะครับนางแข้งโทรศัพท์ตามลูกมาจริงแต่พยายามเคาะแต่ประตูเนี่ยไม่เปิดลูกสาวก็เลยถีบประตูเข้าไปปรากฏว่าไปเจอทางฝั่งคุณจิรวรรณเนี่ย
อืม
นอนอยู่ที่พื้น
ค่ะ
นะฮะแล้วหลังจากนั้นถามว่ามีอาการโมโหไหมเขาก็โมโห
อืม
พยายามจะทำร้ายแต่วันนี้นะฮะในมุมของทางฝั่งลูกสาวของทางคุณแข้งเนี่ยมานั่งในรายการโหนกระแสจะพูดอีกมุมหนึ่งของเขาสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ยืนยันว่าแม่และพวกคุณไม่ได้ไปกระทำเหรอฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ้าวแล้วข่าวมันมาจากไหนว่าคุณเนี่ยเอาไม้ไปตีจนเขากะโหลกร้าว
ก็คือว่า รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งอ่ะแม่ได้ไปที่บ้านเขาอ่าแต่ว่าก็คือไม่ได้ไม่ได้เข้าไปในบ้านเขานะเพียงแกแกไปบอกว่าดีอ่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมอ่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมเพราะเนี่ยก็คือไปนอนกับผัวฉันอะไรประมาณนี้
คือไปพูดให้ชาวบ้านฟัง
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้แกบอกว่าดีนะที่ไม่ได้เอาไม้กวาดลุงลงไปที่อวัยวะเพศ
อืม
อืม
อ่า แล้วทีนี้ชาวบ้านอ่ะก็คือไปพูดต่อต่อต่อกันว่าอืม
แม่
แม่อะ
แม่
เอาไม้กวาดเนี่ยไปหลุม
ลุงไปอวัยวะเพศ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าค่ะ
ปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่
อ้าวแล้วใครเป็นคนทำอ่ะ
อืม
แล้วทำไมเขากะโหลกร้าวอ่ะ
อันนั้นน่ะ เพราะว่า
คุณรู้เรื่องกะโหลกร้าวไหม
กะโหลกร้าวนี่ก็รู้นะแต่ว่าก็คือ เรื่องของเรื่องอ่ะตอนที่ตอนที่ฝนเข้าไปอ่ะก็คือว่า เขาอ่ะยังไม่ได้เปิดประตูเขาไม่ได้เปิดประตูแล้วทีนี้ฝนอ่ะเข้าไปเคาะฝนว่าคุณน้าคุณน้าเปิดประตูเถอะออกมาคุยกันดีๆฝนว่าคุยกันได้ไม่เป็นไรแต่ว่าในห้องอ่ะก็คือมันไม่ได้มีเสียงตอบรับหรือว่าใดๆทั้งสิ้นอ่ะแต่ก่อนหน้านี้อ่ะที่ฝนจะเข้ามาคือคุณพ่ออ่ะ อ่าคุณพ่อไพบูลย์อ่ะเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วแล้วทีนี้คุณพ่อก็ไปเคาะประมาณสักสิบห้านาที
อืม
อ่ะอันนี้ก็คือข้อมูลจากอ่าของเจ้าของห้องที่บอกกับฝนมานะคะอ่า
ก็คือพ่อเอาเป็นว่าพ่อคุณเนี่ยไม่ได้เข้าไปข้างใน มาเคาะประตูเฉยๆแล้วพอไม่เปิดก็ออกไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นคุณกับแม่คุณไป
อืม
แล้วก็เคาะเหมือนกันไม่มีใครเปิดก็เลย
ไม่มีใครเปิด
พังประตูเข้าไป
ก็ก่อน
แล้วไปเจออะไรฮะ
ก่อนจะพังก็คือเราจะให้สัญญาณคนข้างในก่อนนะเออเราจะเปิดแล้วนะ
อืม
ถ้าคุณไม่เปิดนี่คือเราจะพังแล้วนะ
อ่า อ่าไม่เป็นไรเอาเข้าไปแล้วเจออะไร
ก็คือเขานอนอยู่แล้ว
เขานอนอยู่แล้วที่พื้น
ใช่ค่ะ
สภาพเป็นไงตอนที่นอนอยู่
เขานอนแต่แคงแล้วก็แบบมีน้ำลายไหลมาด้วย
อืม
อ่า
แล้วทีนี้แบบแม่ก็ด้วยความที่เห็นว่าเออเขานอนอยู่แต่ถามว่าแกพยแกพยายามจะทำไหมใช่แกพยายามจะทำแต่ว่าคือเราอะ ฝนขวัญแล้วก็น้องอีกคนนึงคือห้ามเขาว่าแม่
อืม
คนนอนอยู่อะห้ามไปทำนะห้ามทำเด็ดขาด
คือยืนยันว่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำค่ะ
เอาไม้ตีหัวตีไหม
ไม่มี
ตีหลังได้ไหมตีไหม
ไม่ค่ะ
มีค่ะ
ถ้ามีรอย
นะฮะแล้วแล้วไปหลุงนี่ก็ไม่มี
ไม่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม้กวาดมีไหมในที่เกิดเหตุ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวที่เหลือไปคุยในโหนกระแส นะครับอ่ะโอเค
อืม
เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
อ่าแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับ ทางผมเองเนี่ยได้ข้อมูลมานะฮะ ได้ข้อมูลมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ จากการชันสูตรในเบื้องต้นนะฮะ ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับมีเลือดคั่งในสมองนะฮะ
อืม
มีผลมาจากความดันโลหิตสูง นี่นะฮะ
อืม
ที่ศีรษะเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีบาดแผลศีรษะแตก
อืม
ไม่มีเลือดทางช่องคลอด มีแค่บาดแผลริมฝีปากรักษาสามวันหาย เนี่ยนะครับคืออันนี้เนี่ยนะฮะที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับผู้เสียชีวิตคือคุณจิรวรรณเนี่ยนะฮะ มีโรคเบาหวานความดันเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
เอาละฮะทีเนี้ย เริ่มสับสนละเพราะทางฝั่งของลูกสาวจิรวรรณบอกมีร่องรอยบาดแผล
ค่ะ อืม
แต่ทางนี้บอกไม่ได้ตีไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ผลชันสูตรเบื้องต้นออกมาบอกไม่มีร่องรอยของบาดแผล
อืม
จะพลิกไหมเนี่ย
อืม มีความเป็นไปได้เหมือนกันไหมคะพี่หนุ่ม
เพราะฉะนั้นต้องรออย่างหนึ่งฮะก็คือการ มีการชันสูตรพลิกศพ
ค่ะ
เรื่องของอวัยวะเพศ
อืม
เพราะว่าทางฝั่งลูกสาวเนี่ยก็บอกบอกว่า ภายในของแม่เนี่ยบอบช้ำ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่า ลูกสาวเอามาจากคุณหมอหรือเปล่า หรือลูกสาวประเมินเอง
อืม ค่ะ
เรื่องนี้ละเอียดอ่อนนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วคืออะไรกันแน่แล้ว
อืม
เดี๋ยวลองไปฟังในโหนกระแสอีกมุมหนึ่งดีกว่า
ค่ะ
นะฮะ
อืม